ว่า เพิ่นอายุขนาดนี้ยังรู้จักค้าขาย
แม่น
เนาะพี่น้องเนาะหรือว่า ถ้าน้องหรือว่ากำหนดน้องเอามาส่ำนี้บ่หรือว่าน้องมีทุนน้อยอันนี้นะ
มีทุนน้อย
โอ้มีทุนน้อย้
โอ
เอาถ้าเอามีทุนหลายสิเอากว่านี้เนาะ
แม่น
โอ้
ก็คือเครื่องอันที่เอามาขายนี่น้องไปซื้อเองบ่
แม่น
โอ้ญาติว่าให้เอื้อยให้หยังไปซื้อมาให้บ่แม่นเนาะ
บ่ ลางเทื่อก็ไปซื้อเครื่องนำกัน ลางเทื่อก็ผู้หนึ่งก็ไปซื้ออย่างหนึ่ง
อ๋อ
ผู้หนึ่งไปซื้ออย่างหนึ่ง
โอ
เท่าไรลูกกินนี่นะนำ
้
19
19,000
กับสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC หมู่เพื่อนบ้านใกล้ชิดมิตรใกล้เคียงที่เคารพและฮักแพงเบิดทุกคู่ทุกคนเบิดสู่หม่องสู่บอนบ่ว่าสิอยู่ ภายในประเทศหรือว่าอยู่ต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวคำไพ บ่าวลาวอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้กับบ่าวคำไพก็ได้เดินทางมาหาทางน้องอุน้ำเนาะหรือว่าน้องอุมาเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็ หลายๆคน FC ของทางบ่าวคำไพก็สิคุ้นหน้าคุ้นตาเพิ่นเนาะ ก็ สิได้มาหาทางน้องอุเพิ่นมื้อนี้เนาะก็คือว่าเพิ่นก็เป็น ผู้สาวน้อยแหละพี่น้องเอ้ยเนาะที่ขยันเนาะทำมาหากินก็คือว่าเพิ่นเป็นแม่เลี้ยง น้องๆนักเรียนเฮามื้อนี้ก็ทางบ่าวกับไผก็ได้มาหาทางน้องอุเพิ่น ก็ก่อนอื่นก็ก่อนที่เข้าไปหาทางน้องอุมาเพิ่นก็ฝากพี่ฝากน้องเฮากดแชร์กดไลค์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้ทางบ่าวคำไผได้ทำคลิปใหม่ๆให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งในเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะไปพี่น้องเอ้ยเว้าลายยาห่างก็สิชวนพี่ชวนน้องเฮาเข้าไปหาทางน้องอุเพิ่นก่อนเนาะว่าตอนนี้เพิ่นกำลังเฮ็ดหยังอยู่ไปเบิ่งนำกันเลยพี่น้องเอ้ยสบายด
สบายดีี
มาฮอดมาถึงพี่น้องเอ้ย
แม่น
ขออนุญาตบัดคำถามชื่อน้องเพิ่นก่อน
ลุงใหญ่ประธานเคยมาเทื่อบ่โอ้โอเคจ้ะ
บ่ ชื่อหยัง
ชื่ออุ
อุอายุเท่าไหร่
แม่น 18 19
9 ปีแล้วเนาะ เออถือว่าเป็นสาวน้อยที่ขยันพี่น้องเอาผ่านเข้ามา เนาะแต่ว่าคือน้องเพิ่นนี่มาขาย
โดย
เครื่องขายแนวน้ำมันหยังอยู่โรงเรียนว่ะ
แม่น
เออขายน้ำอยู่โรงเรียน
มาขายทุกวันบ่
มาขายทุกมื้อ
โอ้ยกเว้นวันเสาร์วันอาทิตย์
แม่น
เออ
<laughs> อ้าวบ่ได้ไปลงขายแบบน้ำบุญน้ำหยังบ่
บ่ เพราะว่าเครื่องขายมันน้อยหั้นนะลงไป
เออเครื่องขายหน่อยเนี่ยต้องมาขายอยู่โรงเรียน
แม่น
ซั่นซะ กำไรนี่ได้มื้อหนึ่งเฉลี่ยอยู่บ่เฮาได้แยกได้เบิ่งนี่ว่าอ๋อได้มื้อเท่าใดที่น้องลงมาขาย
ก็ว่าไล่รวมก็มื้อแสนปลาย เพราะว่า
โอ้ถือว่าบ่ธรรมดาเลยพี่น้องเนาะ
ทั้งทุนทั้งกำไรบ่แสนปลายนะ
แม่น
โอ
อื้ ม
ว่าง่ายๆเลยกะ ต้นทุนครึ่งหนึงกำไรครึ่งหนึงไปจักนี่
แม่น
อ๋อโดยน้องมาขายสี่กว่ามื้อยกเว้นแต่วันเสาร์วันอาทิตย์
เออ ถือว่า
แม่น
นักเรียนบ่มาเนาะ โอ้พี่น้องเนาะอ่า
แม่น
ก็คือน้องขายนี่ก็ มีอย่างแน่เบิ่งหะเบิ่งอยู่ของลุงใหญ่
มาเบิ่งอยู่เนาะ
โอ
ก็มีขน้ม มีน้ำ มีลูกชิ้น
อ๋อมี
มี
ของพวกเด็กน้อยนะ
แม่นมีขนมกับบัวลายเนาะ
อืมโอ้เบิ่งขอ
ก็ลงทุนเล็กๆน้อยๆพี่น้องเอ้ย
อนุญาตเบิ่งขนมแบบนี้
อืม
ถุงเท่าไดน้องขายแบบนี้นะ
ถุงละพัน
โอ
ถุงละพันพี่น้องเอ้ยเนาะ
้ ก็คือแบบเป็นอมยิ้มเด้อมยิ้มก้อนเท่าไหร่อมยิ้มนะ
อันละพัน
อันละพันคือกันเนาะ
โอ้ลูกชิ้นไหม้เท่าไหร่ลูกชิ้นก็มีบ่นี่ฮะ
ลูกชิ้นอันสองอัน
มี
โอ
ถุงสองอันละ
แบบน้ำนี่ได้สรุปแบบนี้
้ แบบน้ำจอกจอกเท่าไหร่เนี่ย
จอกใหญ่จอกสามจอกน้อยจอกสอง
โอ
โอ้แสดง้ว่าขายให้เด็กน้อยแบบ นำโรงเรียนแบบว่า ฮู้ว่าเด็กน้อยเขาก็เอาเงินลงมาบ่หลายนะเนาะพ่อแม่เอาให้
แมน
แม่น
ถุงละซอง
ผู้ละ2,000 3,000คันว่าเงินมี1,000ก็ได้กินขนม
ว่าดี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  อืม
เนาะน้องอูแม่นบ่
แม่นแม่น
โอ้ถือว่ามีหลายอย่างเลยลุงใหญ่เอ้ยคันว่าเงินภายหน่อยก็ได้กินขนมเงินภายหลายก็ได้กินน้ำจอก2,000 3,000
อันแบบนี้สีแท่งแน่น้อยหนึงบ่ลูก
2,000
โอ้
เออ
ยังซื้อได้อยู่เด้อพี่น้องเอาเงินพันสองพันนี่บ่อยากมีเนี่ยได้เนาะ
โดย
ถือว่าน้องยังขายได้ยังว่ามีกำไรหั้นนะถือว่าโอ้บ่ธรรมดาพี่น้องเนาะน้องก็ถือว่า ดูเติบเลยเนาะพี่น้องเนาะเฮาสิซื้อขนมซอยน้องเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าซื้อขนมก่อน หรือว่าขนมแบบนี้บ่มีเท่าไหร่เนี่ย มานับเบิ่งให้ดูดูแบบนี้ มานับเบิ่งดู ถุงละพันแล้วอัน
แม่น
นับเบิ่งดู
นับเบิ่งมีจักถุงทั้งเบิดแต่ที่
ถุงเบิ่งดู ถือว่า เป็นอายุขนาดนี้ยังรู้จักค้าขาย
แม่น
นะพี่น้องเนาะหรือว่า ถ้าน้องหรือว่ากำหนดน้องเอามาส่ำนี้บ่หรือว่าน้องมีทุนหน่อยอันนี้นะ
มีทุนน้อย
โอ้มีทุนหน่อย้
โอ
เอาถ้าเอามีทุนหลายสิเอากว่านี้เนาะ
แม่น
โอ้
ก็คือเครื่องอันที่เอามาขายนี่น้องไปซื้อเองบ่
แม่น
โอ้ญาติว่าให้เอื้อยให้หยังไปซื้อมาให้บ่แม่นเนาะ
บ่ลางเทื่อก็ไปซื้อเครื่องนำกันบางเทื่อก็ผู้หนึ่งก็ไปซื้ออย่างหนึ่งผู้หนึ่ง
อ๋อ
โอ
ไปซื้ออย่างหนึ่ง
เท่าไรลูกกินนี่น่ะนำ
้
19
19,000 โอ้ปลดลงมาให้ลุงเด้อ
แม่น
อ่า
ลุงใหญ่สิเหมาไปเลยบ่นะฮะ
แม่นๆๆก็สิซื้ออัน เฮาก็อยู่โรงเรียนนี่เฮาสิซื้อให้เด็กน้อยเลย
โอ้
เนาะเอาขออนุญาตเนาะน้องเนาะเดี๋ยวจะลุงมาเอาเงินไป พี่น้องเนาะเฮาก็สิได้ ให้อัน น้องอู้เพิ่น
ให้น้องอุ้มเพิ่นให้น้องอู้เพิ่นไป
ไปให้เด็กน้อย
ให้เด็กน้อยบ่ อ๋อ
น้องอู้อ่ะเดี๋ยวลุงจ่ายพี่น้องเนาะ
โอเคบัดเดี๋ยวยายให้ผู้ละห่อสองห่อ
หรือว่าจักสิคู่ก็บ่คู่ก็ฮอดใส่ก็ฮอดหั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
แมน โดยฮะ
ไป
ไปนำน้องกันพี่น้องเอ้ยบาทนี่
ลุงใหญ่ลุงใหญ่
ลุงใหญ่แจกขนมมื้อนี้ ไป เพราะว่า
เอาขนมลูก
มื้อวานนี่บ่าวกับไพ่แจกแล้วมื้อนี้ให้ลุงใหญ่แจก อ่ะบาทนี่ ชื่อซอยน้องอู้เพิ่นน่ะก็ให้น้องอู้เพิ่นมาแจกให้นักเรียนเลยพี่น้องเอ้ย
คือซอยน้องอู้ ก็ เพราะว่าเฮาอยากช่วยทั้งน้องอู้เพิ่นและก็ช่วยทั้งน้อยนักเรียนเลยเพราะว่าน้อยนักเรียนเพิ่นก็ลงมาบ่หลายเนาะ
แมน ไปบัดนี้
ได้ก็ซื้อให้ฮอดใช้ฮอดกันพี่น้องเอ้ยเพราะว่าต้นทุนเฮาก็บ่หลาย
แมน โดย
ให้น้องอู้เป็น
เอา เรียนคิวกันมาเอา
พี่น้องเนาะ
ก่อนจะเอาน้ำผู้ใหญ่เฮ็ดจังไดก่อน
ขอบใจนะลูกขอบใจ
ใจ ใจ
เอ
เอ
อ
อ
มาเอามาเอาลูกเอา เออ
อ่ะ
เอามาเอา
ใจ
เลย
ขามาบัดน่ะ
มาอีกลูก
น้องๆผู้หญิงเขา โอเค
เอามาสนับสนุนทางน้องอู้เพิ่นแล้วก็อยากให้พี่น้อยนักเรียนได้กินน้ำพี่น้องเพราะว่าน้องเพิ่นมาขายอยู่โรงเรียนเนาะ
โอเค เอา
ใจ
กับของน้องเพิ่นดีจะขายถูกถูกหรือว่าทุนหน่อยนะพี่น้องเนาะเบิดแล้วบ่ลูกผู้น้อยเด้ ผู้น้อยนะ
มาเอาหลามาเอาหลาไว้
เอา
เอาหลามาเอานี่ไว้
เอาขนมดีไหม
ไปดูเอามั้ง
มาเอาขนมไว้
นบเอาลูก
โอ้
ไปแล้วเนาะ
เพิ่นอายพี่น้องเอ้ยเนาะ
อยู่บ้านเดียวกันได้กับน้องอู้เพิ่นน่ะ
โอ้เพิ่นอาย
ไผ
มาฮัน
ยังไผบัดนี้
ยังไผยังบ่ทันมาบัดนี้
เอาบ่น้องนินนี่
น้องนิน
เอาน้องนินเลยทงนึงเออ
เอาเอ้ยว่าน้องนินนี่เคยเอาของบ่ายงามคืออย่างน้องนินนี่ เออไป
น้องนินกล่าวบ่น่ะ
เอา
น้องนินเอาคือบ่ขอบใจจ้ะ บ่น้องนิน
ขอบใจแล้ว
ฮะ เออขอบใจแล้วบ่ โอ้ยัง
ไปยังอีกบ่
เหลืออีกบ่น้องอู้ฮะ
ไปยัง
โอ
มาเอาลูกไผถ้าได้แต่มา
้ ยังเหลืออีกอยู่จักห่อ เดี๋ยวหลายห่ออยู่เนาะ
เพราะว่า ทาง เขากะเข้ามา หาน้องอู้เพิ่นขาย ขนมอยู่อันโรงเรียนพี่น้องเอ้ยก็เลยได้
โดย
การน้องเป็นคนขยันเนาะพี่น้องเอ้ยก็หน่อยก็เฮ็ดสมหน่อยเพิ่นว่า
แม่นชำงบประมาณเพิ่นมีเนาะลุงใหญ่
ถือว่า แม่นเฮาก็มาสนับสนุนทางน้องเพิ่นแล้วก็ให้น้องนักเรียนได้กินเลย
เดี๋ยวละ
ยัง
มาไว้อ้วน
อีก ยังไอ้อ้วนอีกบ่
มาแล้วลูกมาขนมมาเพิ่นนี่เร็ว
มาเร็วๆกินฟรีกินฟรีวันนี้
เพิ่นไม่ให้ชื่อเลยลูก
มาไว้
มาเอาละล่ะเพิ่นให้ชื่อมาไว้ลูก
มาไว้มาไว้ หัดถามน้องนักเรียนก่อนสบายดีลูก
สบายดี
โดยน้องคนนี้เรียนปอได้ลูกเจ้า
ป.5
ป.5 โอ้ชื่อหยังลูก
โอ้
ชื่อนางแก้วอุดร
นางแก้วอุดรเนาะอ่ะผู้ทั่วไปลูก
โอ้ คนนี้ได้สาซื้อยังนี่ฮะ
ชื่อนางเค้ก
อายุเท่าไหร่ล่ะ
11
อ๋อเรียนปอได้ลูก
เข้าห้องเข้าเฮียนปอได้นะ
ป.5
โอ
ปหาคือกัน
้
อันผู้น้อยๆนี่ได้สะ
ผู้น้อยได้ลูกผู้น้อยได้ซะเว้าบ่ได้ดอกบ่นี่ หากะมาเจ้าเป็นเอื้อยแล้วบ่
เฮียนห้องได้ผู้น้อยนี่ฮะ
โอ้ เรียนเก่งๆเด้อลูกเด้อ
เฮียนปอเกียมโอ้จักปีได้
โดย
ได้บ่
4 ปี
โอ้4 ปีหาก็เข้าปีนี้ปีทวิตบ่นี่
โดยพา
โดย
โอเคพี่น้องเอ๋ยเนาะก็
กันตั้งใจเรียนเด้อ โดย
เพิ่นบ่กล้าเว้าน้อยนึงก็จะมาถาม
ก่อนสบายดี
ผู้ทางนี้โดย
โดยเจ้าซื้อหยังลูก
จิมมี่
กินมี่เรียนปอใดลูก
ป.5
ป .5 อ๋อคนต่อไปลูก
โอ้ น้องยังนี่ฮะ
ซื้อหยังลูก
เพดา
เพว่าโอ
เรียนปอใด้
คือหลานข่อยแท้นี่ลุงใหญ่
ป .3
ป .3 เนาะ
โอ้ป .3
เจ้าว่าลานเจ้าประจักษ์อะนะ
โดย
เป็นไดนะเขียนเก่งเขียนเจ้าของได้เขียนชื่อตัวเองได้อยู่บ่
แม่นบ่นาง
แม่นี่บัวหาย
โอเคพี่น้องเอ๋ยเนาะ
ตั้งใจเรียนเด้อลูกเด้อ
เขียนชื่อเจ้าของได้อยู่
โดย
เจ้าเจ้าสบายดีเด้อ
มาแล้วเกี้ยวมาไว้ลูกมาขนม
ปีนึง
เอากะ มาหาน้องอุ้งอิง
ลุงจะเอาเงินให้ซื้อขนมด้วยอ่ะ
ยังบ่
โดย
ยังอยู่บ่อ๋อยังอยู่มาเอาลูกมาเอา
โดย เอาเงินให้หลานซื้อขนมกินพี่น้องเอ้ย
เพราะว่าตอนนี้นักเรียนทันได้ลงเนาะ ตอนบ่ายเป็นบ่ ตอนบ่ายนักเรียนทันได้ลง เอามาเอาลูกเอา ขอบใจลูก
เออไหวงามผู้นี้เว้ย
มาลำหลัง
แม่น
ว่า นักเรียนทันได้ลงพี่น้องเลยตอนนี้เนาะ มาทาง สอบถามเรือมาหาน้องอุเพิ่นเป็นผู้สาวสำน้อยแต่ขยันทำมาหากินรู้จักค้าขาย เนาะ <laughs> ขึ้นเพิ่นหน่อยเพิ่นเฮ็ดตามหน่อยพี่น้องเนาะอันนี้เฮาก็ได้เข้ามาหาน้องเพิ่นก็ ซื้อขนมซอยเพิ่นแล้วก็มาให้เด็กน้องๆนักเรียนกิน
โดย
เนาะเฮาก็บ่มีทุนหลายแต่ว่าเฮาก็พอว่าซอยน้องเพิ่น เนาะ กินนี่เท่าใดลูก10 19บ่
แม่น
ก็บอกหาเช้าเลย
ฮะแล้วก็ฮอดเช้าแล้วเรายังบ่มีคนนักเรียนมาอยู่น่ะ
เออ
เขาก็สิให้น้องฮอดเช้าหั่นแหละ ค่าขนมลูก
ขอบใจ
ให้เช้าเลยเพราะว่าตัวนั้นเอาไว้ให้นักเรียนเพิ่นเนาะไม่ว่านักเรียนมาก็ น้องเป็นคนให้เลย
โดย
หรือว่า ตอนนี้นักเรียนยังบ่มา หรือว่าเขาลงมาช่วงที่ว่าตอนบ่ายๆเนาะแต่ว่านักเรียนก็จะมา
แม่นเพราะว่านักเรียนบางคนก็เริ่มลงมาแล้ว
แต่ครูเพิ่นก็ยังบ่ลง
เริ่มลงมาแล้วแต่ครูบ่ทันได้ลง
คือว่าบางคนก็ยังบ่ทันลงมาเนาะ
หรือว่าน้องอุลงมาแต่เช้าพุ่นบ่หรือว่ากลับขึ้นไปกินข้าวแล้ว
กลับไปกินข้าวแล้วก็หาก็ลงมา
หากลงมา
แม่น
จ้าถือว่าเฮือนน้องก็บ่ได้ไกลกับโรงเรียนปานใดเนาะ
แม่น
นี่ก็ คือว่าน้องเพิ่นนี่ก็พักแต่วันเสาร์วันอาทิตย์งานบุญก็บ่ได้ไปเนาะเพราะว่าเครื่องบ่หลายเพิ่นนะ
แม่นคันว่าวันเสาร์วันอาทิตย์แล้วน้องอู้ไปเฮ็ดหยังบัดนี้คันว่าบ่ได้ลงมาขายเครื่องอยู่โรงเรียนแหละ
ลางเทื่อก็ไปนา วันอาทิตย์ก็ไปตลาด
โอ้วันอาทิตย์ก็
โอ้แบบว่าวันเสาร์นี่ไปนาก่อนมื้อพักผ่อนของน้องนะ
โดย
<laughs> วันอาทิตย์เนี่ยก็ไปซื้อเครื่องมากาเกียมวันจันทร์ต่อเลย โอ้พี่น้องเอ้ยนะ
แม่น
น้องก็บ่ได้ไปแบบหาเงินหาคำทาง ประเทศอื่นหรือว่าประเทศไทยแม่นหยังบ่ได้ไปจักเทื่อบ่
บ่ บ่เคยไป
บ่
น้องเรียนฮอดป.ใดนะ
เรียนฮอด ม.2
โอ้ม.2ฮอดม.2ก็บ่ได้เรียนบ่ได้ฮอดจบเนาะ
แม่น
โดยก็ถือว่าออกมาแล้วก็รู้จัก หาอาชีพเนาะ
หาอาชีพเสริมเนาะ
แม่นหาอาชีพเสริมใช้เจ้าของก็คือค้าขายไป มื้อเล็กๆน้อยๆส่ำทุนเราเพราะว่ามีใช้แต่ละมื้อเนาะเราบ่ได้ขอพ่อขอแม่ก็ยังดีเนาะ <laughs> รู้จักหาเองพี่น้องเนาะ สนับสนุนทางน้องเพิ่นเนาะถ้าว่าน้องมีต้นทุนสูงกว่านี้ก็คือสิ
ได้เครือข่ายหลายกว่านี้เนาะลุงใหญ่
ได้เครื่องขายหลายกว่านี้เนาะแต่ละมื้อนี่เบิดบ่เครื่องน้องเอามาแบบนี้นะ
บ่เบิดเนาะก็เอาเมืออีกเมือไว้มื้อใหม่ต่อ
โอ้
ก็คืออันเครื่องที่น้องซื้อมานี่คันว่าไปซื้อเทื่อนึงแล้วนี่ เพื่อสิฮอดวันเสาร์นี่จักเทื่อไปซื้อมา
เทื่อก็สองเทื่อเทื่อก็เทื่อหนึ่ง
โอ้
สองเทื่ออาทิตย์หนึ่งนะว่าแล้วก็
ถือว่า โดยสองเทื่อนะกุ้มบ่หรือว่าพอดีเลย พอดีแบบว่ายังเหลืออยู่บ่หรือว่าจังได
ก็ยังเหลืออยู่เล็กน้อย
โอ้ก็ยังเหลือเล็กน้อยเหลือบ่หลายเนาะ
อ๋อเหลือเล็กน้อย โดย
ก็เพื่อฮอดวันจันทร์ก็ได้ไปซื้อมาเติมอีก
แม่น
โอ้ ก็ถือว่า
ก็ถือว่าเรามาขายอยู่โรงเรียนนี่เราก็บ่ได้เสียค่าพื้นที่มันหยังบ่เนาะ
ก็บ่ได้เสียเนาะก็มาเป็นแม่เลี้ยงให้เขาเลยก็เลย
เออเพราะ
โอ
บ่ได้เสีย
้
โอ้แม่เลี้ยงนี่หมายถึงว่าน้องมาเฮ็ดต้มข้าวต้มหยังนี่บ่โอ
แม่น
้
ถือว่ามาต้มข้าวแบบว่าง่ายก็
ต้มข้าวให้นักเรียนกลางเว็นซั่นซะอาหารเที่ยงของเด็ก
อาหารเที่ยงแม่นบ่
แม่น
น้อย
โอ
โอ้้เด้อ คือว่าอันอาหารเที่ยงของพวกเด็กน้อยปห้องปเกียมแบบนี้เนาะ
บ่ก็แบบรวมเบิดเลยหกห้อง
รวมเบิดเลย
โอ้
แม่น
โอ้
ตั้งแต่ผมเกียมฮอดป.5แม่นได้กินเบิดทุกคนบ่
โอ้
แม่น
โอ
น้องเป็นแม่เลี้ยงอันมาต้มข้าวต้มหยังนี่เลยว่าหาอาชีพเสริมคือเอาขนมเล็กๆน้อยๆมาขาย
้
เนาะ โอ้จ้าๆๆ
แม่น
เบิดแล้วเนาะเด็กน้อยคือสิแม่นบ่พู้นน่ะเพิ่นมาใหม่บ่
แม่นมาใหม่
อืม เดี๋ยวให้น้องเอาไปให้เบิดเลยเนาะ หรือว่าแล้วแต่น้อง เนาะ
แม่น
เพราะว่าลุงก็เข้ามา เยี่ยมยามแล้วก็อยากเข้ามาสนับสนุนทางอันสาวน้อยเพิ่น
โดยทางน้องอูน้ำ
ขยันรู้จักทำมาหากิน
เนาะลุงใหญ่แม่นบ่น้องอูน้ำบ่ได้น้องอูหยัง
แม่นก็ตามแต่ผู้จะเอิ้นเนาะก็บ่ได้ว่าหยัง
โอ้คันว่าส่วนหลายแลเพิ่นสิเอิ้นหยัง
อูน้ำ
เพิ่นสิเอิ้นอูน้ำโดยพี่น้องก็ถือว่าเอิ้นถึกชื่อเพิ่น
อูน้ำถือว่าเย็นๆน่ะนะอูน้ำเนาะน้ำเย็นเด้อูน้ำ
แม่น แม่นเพราะว่าบ้านเฮาเมื่อก่อนก็มักนิยมชอบกันแบบใส่อูนะลุงใหญ่
อืม ใส่อูน้ำ
เพิ่นก็เลยลูกเพิ่นเกิดมาก็ตั้งชื่อน้องอุน้ำ
อ๋อ
โดย
ก็ ลืมถามน้องอู้เพิ่นเนาะครอบครัวของน้องมีกันจักคน
มีกันหกคน
หกคน
รวมทั้งพ่อแม่ก็10ปลายเนาะ
โอ
10 กว่าคนพุ่นอ๋อ
้
แม่น
หรือว่าทั้งเอื้อยทั้งอ้ายทั้งหยังนี่มีครอบมีครัวกันเบิดแล้วบ่
แม่น
อ๋อยังแต่น้องบ่หรือว่ายัง
ก็ยังอ้ายเอื้อยอีกสองสามคนก็ยังบ่ได้เอา
อ๋อที่อยู่นำกันโดยอาชีพหลักนี่คือเฮ็ดหยังลูกเฮ็ดไร่เฮ็ดนาหรือว่า
แม่น ก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ
อ๋อโดยแต่ละปีก็กุ้มกินอยู่บ่
ก็กุ้มแหน่บ่กุ้มแหน่
เนาะเพราะว่าคนมันก็หลายเนาะ
แม่น
โดยเพราะว่าทุกคน คือว่า ให้ผู้ใดมาใหม่เอาไหมลูกเอาไหม เอาเลย
อะไรนั่นแหละสองคน
อ๋อถือว่าเพิ่นเอาแล้ว
ยังน้องๆสองคนพูดมาไว้หาขนมละ
เอาขนมแม่ให้ท่านเอาเลยลูก
มาไว้สองคนน่ะไผน่ะ
บ่อาย
โอ
บ่กล้ามาแล้วเพราะ
้
หนึ่งมาเพิ่นก็ย้านอยู่เฮานี่แหละมาหยังเพิ่นสิว่าแหละเนาะ
แม่น แม่น
โป๊ะ
คือ เออเออ อ่ะ จังสั้นกะเฮาก็สิได้
ขอตัวเนาะ
ลำลาทางน้องเพิ่น
โดย
พี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าเฮาก็เข้ามาในมื้อนี้ก็เพราะว่ามีทางอันช่องอื่นเข้ามาถ่ายแล้วเฮาก็เข้ามาเบิ่งว่าเออน้องนี่เป็นคนจังใดเฮ็ดหยังว่าซั่นเนาะ
โดย
มาแล้วก็ถือว่าเห็น กับน้องเพิ่นแล้วพี่น้องเนาะก็คือว่าน้องเพิ่นนี่เป็นคนขยัน
โดย แม่น
ทำมาหากินเนาะ
โดย
ทั้งที่ว่ายังเป็นสาวอยู่ยังน้อยอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น ถึงว่าต้นทุนเพิ่นสิบ่หลายเพิ่นก็ยัง
เฮ็ดซ้ำเพิ่น
เฮ็ดส่ำเพิ่นมีเนาะลุงใหญ่
มีพี่น้องเอ้ยเนาะถือว่า
มีน้อยก็เฮ็ดน้อย
โดยความคิดของน้องก็
แม่น
โดย
สร้างสรรค์ดีพี่น้องเอ้ยเนาะ
ก็คืออันทางน้องอู้นี่ก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆบ่นี่ โอ
แม่น
โดย้แนวใดก็เพิ่นก็ให้น้องมาเป็นแม่หยัง
แม่เลี้ยงบ่
แม่เลี้ยงแม่หยังอยู่โรงเรียนนี่เนาะ
โดย
ก็เลยหาแบบว่าที่มาขายเสริมไปนำพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ถือว่า
โอเคเนาะลุงใหญ่
ความคิดสร้างสรรค์เออ
เฮาก็บ่อยากว่าหลายอย่าห่างเนาะ
แม่นฮะก็ถือว่าขอ
ได้โอ้ได้ลมทางน้องอู้เพิ่นก็ถือว่า พอของปากของคอเนาะ
ขอบมกขอบใจทางน้องเพิ่น
โดย
ซั่นซะเนาะที่เฮาทางทีมงานนำมาสัมภาษณ์มื้อนี้เนาะขอบมกขอบใจทาง
โดย โดย
FC ที่เข้ามาเบิ่งมาชมหรือว่าอยากช่วยเหลือหรือว่าอยากให้ทุนน้องเพิ่นไปต่อทุนอีก
โดย
เนาะทางเฮาก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้พี่น้องเนาะเพราะว่ามาส่งเสริมทาง
โดย โดย
เด็กขยันว่าซั่นซะ
โดย
สุดท้ายนี้เฮาก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี
สบายดี
สบายดีลูกทุกคน
สบายด
เจ้า
ี สบายดีทั้งอันน้องๆผู้หญิงเขา โดยสบายดีเด้อ โอเคพี่น้องเอ้ย
โอเคโอเค